ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านให้ฟังชาแนลช่องที่จะนำสาระดีๆจากหนังสือหรือวรรณกรรมอันทรงคุณค่า มาอ่านให้ทุกท่านได้รับฟัง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านท่องไปสู่โลกแห่งหนังสือด้วยกันณ บัดนี้ อ่านให้ฟังชาแนล by Mermaid ขอนำเสนอเสียงอ่านนวนิยาย จากจินตนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ของศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2556 สาขาวรรณศิลป์เพชรน้ำงามแห่งวงการวรรณกรรมเจ้าของนามปากกาโสภาคสุวรรณ เรื่อง ศิขริน-เทวินตา บทที่ 20 คุณนนท์ ครับผมเอง ช้าก่อน ชนนปราดไปถึงเตียงคนเจ็บหัวเราะหึ่ๆขณะยื่นดอกไม้ทั้งหอบในมือให้พยาบาลก่อนจะหันกลับมาหาคนบนเตียงที่พยายามประคองตัวขึ้นแล้วกลับลงนอนตามเดิม หน้ายังเผือดสีซ้ำโหนกแก้มก็ดูเด่นชัดกว่าปกติเสื้อนอกสีชมพูอ่อนใสดูจะขับให้หล่อนซีดเซียวยิ่งขึ้นตาที่โตอยู่แล้วดือลุกลงไปในเบ้า อย่าเพิ่งเก่งไปสิฮะ ชนนปรามเบาๆเสียงค้านว่า เก่งอะไรกันนี่ นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ล่ะไม่ได้พบใครเลยตั้งสองสาม อ้าว ชนนทำเสียงสูง ก็ยังเป็นมัคคุเทศก์นำทัวร์สิคิริยาอยู่ยังไงเลยล่ะฮะ พูดอะไรฉันไม่รู้เรื่อง ผู้ป่วยปฏิเสธ ก็คุณวินนั่นแหละบรรยายผังเมืองโบราณปราสาทบนเขาออกแจ่มแจ๋ว เลิกพูดบองๆทีเถอะ เขาว่าฉันไปได้เชื้อมาลาเรียหรือคุณนนท์ ฮะ ชนนผงกศีรษะรับ ผมก็ไม่รู้นึกว่าคุณวินแอบไปอ่านตำราโบราณคดีที่ไหนมาถึงได้รู้จักสิคิริยาแทบทุกซอกทุกมุม อ้อยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะ ยังไปอาละวาดที่ถูปรามา อนุราชปุระอีกด้วย เช่นนั้นหรืออาละวาดอะไรคุณนนท์ เสียงที่พูดแผ่วเบา จำไม่ได้ก็ตอนที่มาถึงเมืองภูเขาฉันจำได้แค่นั้นจริงๆมาตื่นอีกทีก็บนเตียงนี่ อาละวาดที่ลานเจดีย์โบราณนะสิฮะถูปรามาอนุราชปุระ คุณวิน เข้าไปยื้อยุดคนจำศีลภาวนาวุ่นวายเป็นคนอื่นก็ดีหรอก ทำไม เสียงถามทันควัน ชนนอึกอักแล้วร้องเฮ้อก่อนจะตอบว่า ถ้าเป็นคนอื่นผมจะดีใจแต่นี่คุณวินไปฉุดกระชากเอาเจ้าหน้าที่อาวุโส ของรัฐบาลศรีลังกาด้านการเกษตรเข้าสิฮะ ดร.วิมากรนยเก จริงเหรอคุณนนท์ เทวินตาอุทานแผ่วเบา ไม่มีใครถือหรอกฮะเขารู้กันแล้วว่ามาลาเรียขึ้นสมองน่ะมันร้ายแค่ไหนแต่ที่นี่เขาฉมังนักได้ยาไปไม่กี่วันเลยคุณวินตาใสเป็นตาตั๊กแตนแล้ววันโน้นน่ะขุ่นยังกับน้ำข้าว โธ่คุณนนท์ คนเจ็บอดหัวเราะไม่ได้ทั้งที่อ่อนใจเต็มที ฉันจะไปทำอะไรด็อกเตอร์วิมากรนยเกเขานะ แล้วเรื่องอะไรเขาถึงได้ไปยืนเกะกะที่ลาน ลานอะไรนะ เจดีย์ถูปรามาฮะ นั่นแหละจะไม่มีปัญญาจดจำชื่อแปลกๆนั่นหรอก แต่ตอนเพ้อเพราะพิษไข้คุณวินจำได้กระทั่งตรงไหนเป็นอ่างน้ำพุในพระราชอุทยานสวนหลวงสิคีริยาปุระจำได้กระทั่งภาษาสิงหลิสโบราณ ชนนพึมพำ คุณนนท์พูดอะไร ฉันงงจะแย่ ผมพูดเรื่องจริงคุณวินเพ้ออย่างนั้นจริงๆแต่ที่ไปอาละวาดตรงลานถูปรามาอนุราชปุระกับด็อกเตอร์วิมากรนยเกน่ะยิ่งพิลึกใหญ่ คุณวินที่เห็นโล่งๆแจ้งๆคุณวินเห็นที่โล่งๆแจ้งๆเป็นกองไฟ กองไฟที่เผาคนทั้งเป็นนับไม่ถ้วนนะสิฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรถึงได้พิลึกนัก ฉันบ้าอย่างนั้นเชียว เสียงพึมพำ ไม่รู้ฮะ คนพูดตอบเสียงเบา คุณวินเข้าไปตะปบด็อกเตอร์วิมากรนยเกนั่นแหละไม่ยอมปล่อยดูเหมือนเสื้อเขาจะขาดด้วยซ้ำไปผมเห็นกับตา โธ่ ครั้งนี้คนเจ็บยกมือปิดหน้า ฉันอายเขาตายเลยเดี๋ยวนี้ยังจะต้องทำงานด้วยกันยังไงเขาจะนึกว่าฉันพิลึกพิสดาร เขารู้หรอกฮะว่าพิษไข้มันทำเอาแต่ ชนนยังคำพูดที่ตามมากระทันหัน แต่อะไร เสียงถามทันควัน ไม่มีอะไรหรอกฮะฟังไปทำไมกันคุณวิเจแกมักคิดอะไรแผลงๆผมอีกคนแต่คุณวินกับคุณดรันจะหัวเราะเยาะเปล่าๆก็บอกมาสิ ดูดอกไม้นั่นดีกว่าประธานบอร์ดส่งมาเยี่ยมฝากบอกให้คุณหายเร็วๆด้วยฮะ ชนนเลี่ยง คุณนงยังพูดไม่จบเลยใครคิดอะไรแผลงๆกับฉัน เขาห้ามผู้ป่วยพูดมากครับเสียงบอกมาจากปลายเตียง ผู้พูดก้าวมาใกล้คนทั้งคู่ ในมือมีกุหลาบแลกแยมคลาสสีหอมกรุ่น ดีใจจริงวินตาที่ดีขึ้นชนนมาได้ก่อนแต่ผมเพิ่งเสร็จธุระคงไม่ช้าเกินไปหรอกนะ หายไปไหนกันตั้ง2-3 วันเทวินตาบ่นลืมเรื่องที่ขับเคี่ยวคาดคั้นกับชนน สนิทสนม ฉันไม่รู้จะพูดกับใครกินยาฉีดยาจนระบมไปหมดแล้ว เราออกทำงานกันแล้วน่ะวินตาดรันเคลื่อนมาใกล้อีกนิด2 วันก่อนไม่ได้กลับเข้าโคลัมโบแต่ผมก็โทรมานะเขาบอกว่าวินตาหลับเลยไม่อยากกวนชนนไม่ได้บอกหรือ ยังค่ะเทวินตาตอบเพิ่งเริ่มจะรู้เรื่อง ลืมซะเถอะดรันโบกมือยื่นกุหลาบให้ดม ผมซื้อมาฝากเห็นหอมดี ประธาน ฝากแกนดิโอลัสมาค่ะ หล่อนบอกเสียงเบา ฝากขอบคุณด้วยชนนพูดอะไรละเหลวไหลดรันส่ายหน้า พอกับวิเจแหละ ผมไม่ได้ว่าอะไรชนนขยับมายืนปลายเตียงแทนส่งเสียงค้านแข่งขัน ถ้าอย่างนั้นผมไปละคุณดรันมาแล้วนี่ คุณนนท์จะไปไหน คนเจ็บถามอย่างแปลกใจ ผมมีนัดกับคุณวิชัยนะฮะ จะไปหาพระเจ้ากัน จะไปหาพระ หาเจ้ากัน เราเดินกันคนละทาง อย่าถามผมเลย คนพูดทำท่าตามปากว่าหากแล้วก็หันกลับมาบอกหน้าตาเฉยว่า มีพระภิกษุไทยท่านมาเรียนทางศาสนาหลายองค์ผมเรียนคุณวิชัยจะหาของไปเลี้ยงเพลท่านนะฮะ ท่านเจ้าอาวาสมหาวิหารก็มา พระเจ้าหลายองค์ท่านพูดคุยถูกใจผมเป็นการส่วนตัวหรอกฮะ คุณนนท์พูดถึงใครคะ ท่านโกติกวัตรชนนท์ตอบ ตอนคุณวินอาละวาดท่านก็ยืนปลงอยู่แถวนั้นแหละชนนท์ ดรันขัดขึ้นสีหน้าไม่สู้ปกตินัก เอาเรื่องเลอะเทอะอะไรมาบอกเล่าก็ไม่รู้ไหนว่าจะไปเลี้ยงพระเพล ก็คุณวินถามผม ไม่ตอบจะได้โกรธเป็นไร ฝ่ายนั้นตอบหน้าตาเฉย ผมอยากจะบอกอะไรคุณวินเหมือนกันมันแปลกดีแต่กลัวว่าคุณวินจะวากเอา ไปเถอะชนน ดรัณรุกเร้าทั้งคำพูดและสายตา ผู้ป่วยนอนตาปริบๆงงแสนงง หล่อนไม่เข้าใจอะไรนักแต่ความสงสัยก็ถูกเก็บไว้ได้ไม่นาน เพิ่ง 9:30 เทวินตาเอ่ยขึ้น คุณนนท์มีอะไรจะบอกฉันคะ เรื่องเหลวไหลคนฉวยโอกาสนะวินตาดรัณตอบแทน อาจเหลวไหลตามสายตาคนอื่นนะฮะ แต่ใครฉวยโอกาส ชนนถามทันควันเหมือนกันดรัณเป็นฝ่ายอึ้งไปชั่วขณะ คนเจ็บอีกนั่นแหละที่อึดอัดกว่าใครเพื่อนเพราะไม่ได้คำตอบที่ต้องการ เรื่องพวกนั้นดรัณเอ่ยเรียบๆพิสูจน์ได้ที่ไหนเหลวไหลทั้งเพเป็นเรื่องของคนจะฉวยโอกาสตักตวงสิ่งที่ต้องการคุณก็รู้นี่นาชนนพระเจ้าก็เหมือนกับคนเรานี่แหละไม่ได้เป็นพระอรหันต์หรือสำเร็จโสดาทุกองค์เมื่อไหร่ มีความโลภเท่ากับฆราวาส ผมไม่ได้ค้านเรื่องนั้นแต่สงสัยนิดนึงว่าใครฉวยโอกาสอะไรฮะ ชนนถาม คุณเองก็เข้าไปได้ครึ่งตัวดรัณหัวเราะหึ่ แหมยังกระถูกกลืน คนพูดหน้าตาไม่ดีนัก ผมถูกใครกลืนละฮะ ก็เรื่องเหลวไหลพวกนั้นนะสิเอามาบอกวินตาทำไมกันก็ไม่รู้ เรื่องอะไรคุณนนท์ เทวินตาหันมามอง พูดกันตั้งนานฉันไม่รู้เรื่องเลยค่ะ คุณดรัณไม่อยากให้ผมบอกคุณชนนตอบดรัณกับฉันคนละคน เสียงตอบติดจะห้วน วินตาดรัณเอ่ยค้านขึ้น อย่าฟังเลยผมรู้ใจคุณดีหรอกนาผมเองก็ไม่เชื่อเรื่องฉวยโอกาสพวกนั้น พระน่ะคงอยากได้ลูกศิษย์ลูกหาคนไทยอยู่บ้างหรอกมีลูกศิษย์เยอะแยะคนขึ้นมากก็เป็นเรื่องแผ่บารมีของพระนั่นแหละ คุณดรัณพูดผิดชนนค้านเสียงแข็ง ท่านโกติกวัตรไม่ใช่พระประเภทนั้นผมคุยกับท่านมาแล้วน่านับถือ และท่านก็มากน้อยเกินกว่าจะฉวยโอกาสอย่างพระประเภทที่คุณดรัณเคยพบ ผมก็ยังว่าไม่ต่างกันอยู่ดีเลยนา ทั้งหัวหน้านายวิเจอีกก็แหละด็อกเตอร์ศิขรินนั่นน่ะผมไม่เคยไว้ใจคนปากธรรมะธัมโมใจอีกอย่างมีถมไป คุณวินชนนขยับมายืนข้างเตียงอีกด้าน ผมว่าจะไม่บอกหรอกนะฮะ แต่คราวนี้เห็นจะต้องพูด มันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างผมกับคุณวิชัยเท่านั้นเอง บังเอิญได้ผู้รู้ ได้ถาม ได้ตอบ อาจฟังดูเหลวไหลในความรู้สึกของคุณวิน หรือใครก็ตาม แต่ผมก็คนพุทธ ของอย่างนี้เป็นไปได้ เชื่อหรือไม่เชื่อ มันก็ไม่เกิดผลดีแก่ใคร และท่านเจ้าอาวาสมหาวิหารอนุราชปุระ ท่านก็เป็นพระวิปัสสนาแก่กล้าเสียแล้ว ท่านไม่ปรารถนาอวดศักดาพินิหารกับใครหรอกฮะ เพราะผมกับคุณวิชัยไปถามไถ่ท่านถึงได้บอก อธิบายให้ฟัง คนเจ็บนอนนิ่ง ตาปริบๆชนนจึงกล่าวต่อไปว่า ผมเห็นแปลกหรอกฮะ ที่คุณวินเพ้อเพราะไข้มาลาเรียก็จริง แต่กลับรู้เรื่องสิคีริยาละเอียดละออ ทั้งเรื่องที่คุณวินเข้าไปยื้อยุดด็อกเตอร์วิมากรนายเกที่ถูกรามาก็อีกเหมือนกัน คุณวินว่ามีกองไฟใหญ่ที่นั่น กองไฟเผาคนเป็นๆอะไรกัน ไม่มีใครรู้ แต่พระท่านรู้ เหลวไหลเป็นบ้า ดรัณส่ายหน้า มินตาจะฟังต่อไปทำไมกัน พวกนั่งทางในเห็นสวรรค์นรกประเภทนั้นน่ะ ฉันพูดอะไรพิลึกอย่างนั้นด้วยหรือคุณนนท์ เทวินตาพึมพำ ฮะ ท่านโกติกวัฒน์ท่านก็อยู่ที่นั่น ผมยังจำได้ ผมเห็นท่านเพ่งอยู่ที่คุณวิน ตั้งเป็นนานสองนาน ผมอธิบายไม่เป็นหรอก แต่ท่านบอกผมว่า ตรงนั้นเคยมีกองไฟใหญ่จริงๆ พุทโธ ดรัณหัวเราะอย่างเห็นคำเต็มที รับสมอ้างแท้ๆรับสมอ้างแท้ๆเลย ชนนเป็นนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ได้ยังไงกันก็ไม่รู้ เชื่อในสิ่งที่ไม่อาจพิสูจน์ได้ เสียดาย คนพูดมีสีหน้าตึง ผมอธิบายไม่เป็นเสียด้วย เสียดายอีกเหมือนกัน ที่คุณศิขรินไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยอีกคน บางทีอาจจะอธิบายนักวิทยาศาสตร์ได้กระมังหรอกฮะ ผมไม่ได้ว่าอย่างนั้น ดรัณรีบแก้ตัว หากคู่สนทนามีสีหน้าเป็นปกติในที่สุด ขณะโต้ตอบกลับมาว่า คุณดรัณพูดก็ถูก ยังพิสูจน์ไม่ได้ ผมไม่ตำหนิหรอกฮะ แต่ผมเชื่อว่าพระอย่างท่านโกติกวัฒน์ท่านไม่รับสมอ้างเพื่อหลอกลวงใคร ท่านเอาอะไรมาพิสูจน์ ดรัณถามเสียงเรียบ ว่ามีกองไฟใหญ่ตรงนั้น คุณวินยังอยากจะฟังต่อเหรอฮะ ชนนหันมาถามคนบนเตียง ก็ฉันยังไม่รู้อะไรเลยนี่คะคุณนนท์ คุณสองคนต่างหากเถียงกันไปเถียงกันมา ถ้าคุณยังคิดเหมือนเดิมก็ป่วยการจะรู้ ชนนถอยกลับ ฉันก็ยังอยากฟังอยู่ดีแหละคุณนนท์มันเกี่ยวกับฉัน ฉันควรจะมีสิทธิ์รับรู้ไม่ใช่หรือ เสียงเปรยเบาๆ ผมจะบอกก็ได้ ถ้าคุณวินฟังจบแล้วจะหัวเราะเยาะก็ตามใจ ชนนบอกในที่สุด ขณะที่คนยืนตรงข้ามส่ายหน้า ภาพต่างๆดูย้อนกลับมาเป็นฉากๆในห้วงความคิดคำหนึ่ง เสียงของชนนดังสม่ำเสมอต่อไปว่า คุณวิชัยแปลกใจที่คุณวินดูรู้ลู่ทางป้อมสิขีริยาปุระดี ละเอียดละออยังกับเป็นนักโบราณคดีเสียเอง อีกเรื่องก็คือเหตุที่ลานถูปรามา คุณวินไม่น่าจะรู้ เพราะเป็นตำนานเก่าแก่ที่ไม่ได้บันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ คุณวินต้องเข้าใจถึงคนเขียนตำนาน มหาวังสะ แม้กุลวังสะเองก็ตาม บางทีบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ แต่ความจริงเหล่านั้นไม่มีวันลบหาย เหมือนความลับไม่มีในโลกนั่นแหละฮะ ฉันยังงง คนบนเตียงพึมพำ อนุราชปุระ เมื่อศตวรรษที่ 4 และ 5 ครั้งนั้น เสียงอธิบายย่อๆ อีกยืดยาว คุณนนท์หมายความว่า ตรงนั้นเคยมีกองไฟที่เผามนุษย์เป็นๆงั้นสิ ฮะ ตำนานอีกฉบับบอกไว้ละเอียด ในมหาวังสะไม่กล่าวถึง เพราะภาพนึกถึงเจ้าชายโมคคัลลานะนั้นงดงามมาตั้งแต่สงฆ์ทั้งหลายก็เข้าข้างคนบันทึก มหาวังสะก็เป็นสงฆ์ มหานามะได้รับพระราชทานสิขีริยาให้เป็นสมบัติของสงฆ์ภายหลังพระเจ้ากัสสปะสิ้นพระชนม์ ก็ใครเล่าจะบันทึกความตอนนั้นไว้ เฮ้อ เสียงถอนใจใหญ่จากคนที่ยืนกอดอกตรงข้าง พิลึกแท้ แต่บันทึกนั้นก็เขียนอย่างเป็นธรรม เจ้าชายโมคคัลลานะทรงมีพระสติเฟือไปเพราะแรงยุจากอมาตย์บางคน อีกประการก็ความทุกข์ทรมานโดยเวลา 17 ปีต่างแดน แม้ต้นโพศักดิ์สิทธิ์ก็จะทรงให้โค่นทิ้ง กว่าจะรู้พระองค์ก็สายไปแล้ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ผู้ป่วยถาม รอยยิ้มขบขันกระจายทั่วหน้า คนพุทธเชื่อเรื่องการเกิดใหม่ เชื่อในบุญญาบารมีและแรงอธิษฐาน เชื่อในผลกรรมดีทั้งดีและชั่ว ว่ามนุษย์เวียนว่ายตายเกิดต่างกันโดยผลแห่งกรรม ไม่มีผู้ใดลิขิตนอกจากตัวเราเอง ท่านโกติกวัตรท่านบอกผมว่า เคยเกิดในสมัยนั้น เคยพบภาพสยองที่นั่น และสิ้นใจสิ้นบุญก็เพราะเหตุเกิดวันนั้น ประหลาด ฉันไม่เชื่อ คุณวินเคยรักษาศีลบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานมาตลอด จิตหรือวิญญาณที่ได้รับบารมีเสริมส่งให้รู้ตัวตลอดเวลาถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้คุณวินรู้ได้ชัดเจน จึงแทรกแซงเวลาที่คุณวินไม่เป็นตัวของตัวเองแม้ที่สิขีริยาก็เถอะคนที่เคยเดินเข้าออกจึงจะรู้ลู่ทางละเอียดไม่ใช่เหรอฮะ ตายละ คนพูดอุทานหัวเราะคิก นี่จะเหมาให้ฉันเป็นตัวละครในประวัติศาสตร์ตอนสยองที่สุดของอนุราชปุระหรือคุณนนท์ แล้วด็อกเตอร์วิกรมานายเกล่ะคะเป็นอะไรกับฉันในชาติโน้น ถ้าไม่ได้บอกละเอียดยังกับบทละครอย่างที่คุณวินพูดหรอกฮะ ชนนกล่าวขึงขัง ผมอาจจะพูดให้คุณวินเข้าใจได้ยากแต่คุณศิขรินด็อกเตอร์วิมากรนายเกคนคนนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักค้นคว้าธรรมพอกัน บางที การอธิบายเรื่องเดียวกันต้องใช้วิธีการต่างกันเพราะสภาพของคนก็เป็นได้นี่ฮะ ผมน่ะไม่เชื่อหรอกดรัณกล่าวขึ้นในที่สุด ใครพิสูจน์ได้บ้างเกิดแล้วตายแล้วเกิดใหม่น่ะ เป็นเพราะคุณดรัณไม่เคยศึกษาไม่เคยสนใจ ชนนยังยักไหล่ ผมน่ะยังระลึกถึงคำกล่าวของพระพุทธองค์เสมอ หมู่ชนในสมัยที่ขาดความเคารพธรรมเมื่อหมิ่นธรรมคือความดีก็จะพากันนิยมทำความชั่ว บูชาคนชั่ว ผู้ซึ่งประสบผลปัจจุบันจากการทำชั่ว เมื่อไรที่คนหันมาเคารพธรรมเท่ากับนิยมความดีก็จะเห็นแสงสว่างแห่งธรรมนั้น ชนน ดรัณอดหัวเราะไม่ได้ นี่จะเตรียมสละกิเลสหรือไง เปล่าฮะ คนพูดตอบเสียงเดิม คุณวินต้องการรู้เรื่องที่ผมกับคุณวิชัยสงสัยต่างหาก แล้วคุณเชื่อเหรอดรัณถามหัวเราะหัวเราะ ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเชื่อไม่เชื่อจริงหรือไม่จริงผมกำลังพูดถึงหลักใหญ่และเหตุที่เกิดสิ่งนั้นๆต่างหาก พระรูปนั้นท่านว่าด็อกเตอร์วิมากรนยเกเป็นใครล่ะเสียงถาม ผมบอกแล้วว่านี่ไม่ใช่บทละคร ชนนตอบ ท่านไม่ได้เจาะจงบอกตัวแสดงท่านพูดถึงการเกี่ยวข้องตามกฎแห่งกรรม กรรมตามวัฏฏะต่างหาก คุณวินพักผ่อนให้สบายหายแล้วคงได้พบท่านหรอก วินตานะหรือจะไปดรัณพึมพำอย่างขำๆคุณนนท์เชื่ออะไรก็ไม่รู้คนเจ็บพูดอ่อยๆ ฉันไม่เชื่อเรื่องแบบนี้คุณนนท์ก็รู้จะเขินก็ต้องปล่อยให้ไข้มาลาเรียพาตัวเองทุรนทุรายฉุดกระชากเสื้อผ้าคนอื่นเท่านั้นหรอกค่ะ ใครๆก็รู้ว่าคุณวินป่วย ด็อกเตอร์นั้นเขาว่าอย่างไรบ้างล่ะคะ จะว่าอะไร ดรัณตอบเสียเอง ป่านนี้คงเชื่องมงายไปแล้วนะสิ ผมไปละ ชนนบอกลาแล้วเดินออกไปเฉยๆผู้ป่วยถอนใจเฮือก บ่นเบาๆว่า น่าปวดหัวจริง ผมบอกคุณแล้วชนนถ้าจะเป็นเอามากยิ่งได้พวกเลยไปใหญ่ฟุ้งไปแล้วก็ไม่รู้ดรัณพูดพลางยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมอง ผมมีนัดกับเจ้าหน้าที่ UN 2-3 คนก็เรื่องธุรการงานนั่นแหละ วินตาถึงอย่างนั้นก็อดแวบมาหาคุณก่อนไม่ได้ ผู้ป่วยมองหน้าคนพูดเห็นประกายเจิดจ้าแจ่มชัดจนต้องถอนใจใหญ่ดรัณทาบมือตัวเองลงบนหลังมือขาวบางที่วางอยู่บนที่นอนก่อนจะกล่าวต่อไปว่า ผมภาวนาให้คุณหายวันหายคืนเป็นห่วงคุณแทบแย่รู้ไหม ค่ะขอบคุณ เสียงตอบรับแผ่วเบา อย่าเชื่อเรื่องเหลวไหลตามชนนล่ะ โธ่เทวินตาอดหัวเราะไม่ได้ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยค่ะจะให้เชื่อได้ยังไงหน้าตาด็อกเตอร์วิมากรนายเกเป็นยังไงฉันยังไม่รู้เลย โครงการของคุณเลื่อนไปอีกอาทิตย์แล้วคุณคงได้พบเขาหรอก จะรีบไปเหรอคะ หล่อนถามดรัณพยักหน้ารับ ไม่อยากไปแต่จำเป็นผมจะมาเยี่ยมอีกตอนเย็น เทวินตานึกขำตัวเองยามร่างกายอ่อนแอจิตใจที่เคยเข้มแข็งของหล่อนก็พลอยอ่อนตามไปด้วยนี่หล่อนจะพ่ายความตั้งใจเดิมหรือไม่หนอร่างสันทัดของดรัณที่ห่างไปพาเอาความเหงาว้าเหว่ให้หวนกลับมาอีกครั้งถ้าเสียงเคาะประตูไม่ดังขึ้นหล่อนคงจะเข้าภวังค์หวนกลับไปหาอดีตเช่นเคย ออกปากอนุญาตแล้วจึงเห็นเจ้าของมือคราวนี้คงเป็นหมอกระมัง ผู้ชายผิวสองสีค่อนข้างสูงใหญ่สวมแว่นตากระจกใสกรอบเข้มๆอย่างนั้น หล่อนกำลังเบื่อเตียงเบื่อโรงพยาบาลเป็นที่สุดแล้วเทวินตาหลุดปากออกไปว่า อีกหลายวันไหมคะหมอกว่าจะกลับบ้านได้ ผมมาเยี่ยม เสียงที่ตอบกลับมาชัดเจนที่สุภาพ คุณคงจำอะไรไม่ได้ หมอว่าอย่างนั้นถึงจะไม่เป็นทางการแต่อาทิตย์หน้าคุณก็คงจะพอศึกษาเรื่องพันธุ์ข้าวชนิดต่างๆที่เราปลูกบนเกาะศรีลังกาได้หรอก รอยยิ้มจุดที่มุมปากก่อนจะแนะนำตัวเองว่า ผมศิขรินทร์วิมากรนายเก จบบทที่20